อันไหนพูดภาษาอังกฤษได้ยัง
Thank you very much. I'm really glad and look forward to look. ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคีมิโนโตะ แอค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ กองละครเข็มซ่อน ปลายนะครับ กินข้าวหรือยัง หลับมาบนรถนะครับ
เอาเรื่องนั้น
วัดดีอุ๊ ทำไมแต่งหน้าจัดฟิลเตอร์ครับ หนูเทข้อสอบเพื่อมาดูพี่ เยี่ยม นี่แหละเด็กที่อนาคตต้องการประเทศไทยนะครับ ยิ้มหวานๆขอกำลังใจให้พี่ต่ายหน่อยค่ะ เรียนอยู่อะแต่อยากดูทานข้าวยังคะเรียบร้อยแล้วครับ ดูบรรยากาศ วันนี้มันเกิด พี่ยูโรบอก birthday หน่อย Happy birthday นะครับ เดี๋ยวผมพาไปคุยกับ ดาราดังครับ Hello you join with me okay you okay
Sure, yeah.
You okay yeah
<laughs> Hello, สวัสดีครับ
Hello. Oh no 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 speak Thai English
<laughs> Ah, English.
English ล้วน yeah
<laughs> Yeah, hello everyone.
Yeah what's your name?
My name is Mr. Paul today.
Miss you Paul today
Yeah.
you is
<laughs>
Mr. Paul. Come on man. Yes, thank you very much. I'm very glad and look forward to business
To make business together, yeah.
together. Yeah.
Honestly, me too. It's very interesting.
เอางงงงงง
<laughs>
ผมงง <laughs> โอ้ เป็นคนที่ไหนครับ ว่า what
Where are you from?
where are you from?
Oh, Yemen.
เยอรมัน
Mm.
เยอรมันโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ you know?
<laughs>
อ้าว ไม่รู้จักไม่เป็นไรโทมัสมูลเลอร์
Ah, football. Ah, football, yeah.
ฟุตบอล yeah ฟุตบอล โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไร
It's okay.
โอเคโอเค
ไม่เป็นไร <laughs> Welcome.
thank you very much thank you thank you เมื่อกี้เป็น Englishman German man อันนี้ Korea girl yes come on baby
응. 안녕하세요.
ซ้ำเนี่ย
응?
ซ้ำนี่
응? 네.
เน่โอเค Is it alright?
<laughs>
Alright, come out girl bye. โอ้โอ้มีแต่ต่างประเทศนะครับ ผมเป็นคนที่ไหน ผมเป็นคนไทยแลนด์หนูโดดเรียนมาดูไลฟ์พี่ <laughs> โดดเรียนมาดู โอ้โหทำไมมีแต่โดดเรียนมาดูกันทั้งนั้นเลยนะครับผม อันยองค่ะ Yes it's alright มาที่นครพนมไม่ได้ไปหาเสียดายมากเลยค่ะ อาจารย์บอกห้ามเล่น ไม่เป็นไรครับ แอบได้ ปังอ่ะ สวัสดีจิงชตินาราด้วยนะฮะ น่ารักล้านตัวสวัสดีครับ คิดถึงเฮียยูหล่อมากหล่อมาก ตั้งใจไลฟ์มากกว่าทำงานอีกนะ อะไรครับลูกพี่ ผมนอนมาครับ ครับผม โอ้ เกือบชั่วโมงไหม ถึงไหม
ไม่ถึง 20 กว่านาที
20 นาทีเหรอ แต่รู้สึกว่า หลับยาวมากนั่งรถตู้มา อันนี้เป็นสาวที่ไหนนี่
จากที่นี่
สาวที่นี่
คนทำงานที่ไลน์
เป็นคนทำงานที่ไร เย่สวยมาก
Very very beautiful.
เออ very very beautiful เข้ามาว่ะ เกินไปมุ้ย
Very beautiful นะ
You ก็ handsome นะ
อยู่ก็ handsome โอ้ thank you very much
What's your name?
You know
Oh, you know how you know?
เขาชื่ออะไรคะคัสตาร์ด
you know yeah what's your name?
Pussy cat dog.
Puss โอ้ no โอ้ชื่อคุณมันลามกมาก
Thailand I'm very hot hot hot.
พี่พุทธอยู่ก็มีสามีเกาหลีได้อยู่ก็ไปดูช่องไอ้เนี่ยสไปโคเรีย
วันนี้ต้องเข้าฉาก กับ
บายโคเรียเออแล้วเขาสวยหรือเขาอ้วน
ต่างประเทศนะครับ
เขาทองหรือเปล่า
พี่ยูเรียกชื่อน้องเนยหน่อยค่ะ น้องเนยจ๋าสวัสดีจ้า
เมื่อก่อนเขาไม่อ้วนขนาดนี้นะ
อ้วนเขาอ้วนแต่เขาพยายามกำลังลดน้ำหนัก
แต่คนดูช่องนางเป็นล้านเนาะ
เออนางได้อียูทูบเป็นโลโก้ทองเลย
โอเค thank you to
เร็วเบียกเขาสิ
ฮะ
บทต่อบท
เขาเข้าไลฟ์แล้ว เอาเขาเข้าไลฟ์แล้ว
ถามสำเนียงพี่เขาสิ
สำเนียง
accent
พูดบทผมให้หน่อยครับ ผมพูดว่า
พูดเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
Repeat I เป็น
Okay.
Accent English นะครับ
Okay. Mm-hmm.
Thank you very much.
You say
You said thank you very much.
Thank you very much.
อ่ะพูดสิ Thank you very much.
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 Thank thank ต่อเต่าใช่ปะ
Thank หรือ thank
Thank you very much.
Thank thank ต่อเต่า
Thank you very much.
Perfect.
พวก
Perfect. Yeah, perfect, perfect. I apostrophe M M I M M
I am
I'm,
M M
am am
I'm,
am.
I'm,
M
I'm,
I am
I'm.
I am I am very glad, glad,
ใช่
ใช่
glad.
อืม
เย็นแล้วโอเค
Yeah.
ไม่ใช่ I am นะ
glad.
am am
I'm very glad
ไม่ใช่ I am am
and glad than glad and look forward to doing business together.
Yeah.
Yep.
Right. Yeah.
Yep, right, yes, thank you. ซ้ำนี่แหละครับผม อยู่พูดเต็มประโยคให้ฟังหน่อยครับ You speak.
Okay, I first start.
No, I
No, me.
<laughs>
This organic farm.
โอเค
You test อะ you test.
You test dialogue me
Yes.
please. โอ้
So I start with my dialogue. Huh?
No.
ให้เขาอ่ะ
Or just
You say thank you very much
okay.
โอเค
at very one more.
โอเค
Okay. Thank you very much.
Thank you very much.
I'm very glad
I'm very glad
and look forward
and look forward
to doing business together.
to
To doing
doing business together. โอเค
อ่ะพูดสิ
แต่เอาจริงอ่ะ
พูดพูด Thank you very much.
เหงื่อออกแล้วเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ย
อ่ะ
Okay, again.
One again.
One again. โอเค
เอาเร็ว
Thank you very much. I'm very glad and look forward
Look forward.
to doing business together.
Yeah.
Yep. Okay. Thank you. วาบวาบวาบ Come on. <laughs>
อ๋อไลฟ์ไปด้วย
โอ้
ช่องบทเลย ประโยคเดียวใช่ไหมน่ะ
มีภาษาไทยต่อเดี๋ยวจะ
พ่อแม่ให้มาเรียนไม่ใช่ให้มาขำพี่ยูโร โอ้พูดอังกฤษจนเหงื่อออกนะครับทุกคน
ฮัลโหลขา จ๋า
โอเคครับ ถึงเวลาที่ต้องไปเข้าฉากแล้ว ต้องเข้าฉากกับคนอังกฤษนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ Thank you very much for watching me in live Instagram โอเค bye.